Hi สวัสดีครับ ผมอยู่กับผม MyMusic Gamer กันอีกแล้วนะครับ ก็คลิปนี้ผมก็จะมาพากย์นั่นเอง ซึ่งผมลืมอัดเสียงตัวเองไว้นะ ก็อัดแต่เสียงในเกม โอ้โห very good เลยครับผม โอเค ทุกคนก็น่าจะรู้นะครับว่า ไอ ดี หลักผมจะเกลือต้นเดือนทุกวันนะ ไม่ใช่ทุกวันทุกเดือนต้นเดือนเลย ก็มาดูกันว่า ไอ ดี หลักผม จะได้หรือเปล่าโคโลโบ ดิจิมอน ไทจิกับยามาโตะนั่นเองก็มาดูกันว่าตอนนี้ผมเข้าหน้าอัปเกรดอะไรสักอย่างมาดูว่าเงินพอหรือเปล่านะก็โอเค เดี๋ยวเราก็จะไปสุ่มกันเลยครับผม ซึ่งผมมีอยู่ แปดสิบ ตัวกับ เก้าร้อย รูบี้ครับผมก็ซึ่งผมที่ผมคิดอยู่นะ ผมว่าจะสุ่มกบเก้าดาว เพราะว่าผมมีอยู่ สาม ตัวนั่นเองก็ขาดแค่ตัวเดียวกบเก้าดาว เราก็จะทำแม็กได้หนึ่งตัวนั่นเองครับผม ซึ่งตัวที่ผมอยากทำก็คือตัวเลมครับผม โอเคครับผมหลังจากผมดูกบเสร็จนะ ผมก็ไปเปิดตู้ไทจิกับยามาโตะนั่นเอง ผมก็บอกว่าผมอยากได้ตัวไหนระหว่างไทจิและยามาโตะ ผมก็บอกไปว่าผมอยากได้ยามาโตะนั่นเอง เพราะว่ายามาโตะเป็นตัว skill โคตรเท่ครับผม ก็คู่หูเขาจะปล่อยธาตุไฟออกมานะ ซึ่งผมก็อ่านเอฟเฟกต์ไปเรื่อยๆนะ ก็เดี๋ยวเราจะข้ามไปตอนที่เราสุ่มกันเลยดีกว่า เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา โอเคครับผม เดี๋ยวผมขอเสริมนิดนึงนะ ก็ skill ความสามารถเก้าดาวของยามาโตะและไทจิ ความสามารถที่ดีที่สุดก็คือหยุดเวลาครับผม ก็สามารถเล่น combo กับตัวโคโลโบเก่าได้นะครับผม ก็ตอนนี้ก็ยังโกงนะ โคโลโบหยุดห้าวินั่นเองก็ไม่ใช่โคโลโบดิ ความสามารถหยุดห้าวิ มันจะโกงขนาดไหนถ้าเราใส่ครบทุกตัวทุกสิบตัว มันก็จะหยุดเวลาโคตรโกงเลยครับผม ก็อย่าลืมไปหาซูมกันนะครับผม โอเคครับผม ตอนนี้ผมก็ใกล้จะซูมแล้วนะ แล้วผมก็ยกเลิกหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง สี่ครั้ง ห้าครั้ง แล้วก็สลับไปดูตู้รองนะว่ามีตัวอะไรบ้าง โอเค แล้วมาตู้หลักหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง สี่ครั้ง ห้าครั้ง หกครั้ง ครั้งที่เจ็ดครับผม จะได้เลยหรือเปล่า เอ้ย ยามาโตะมาครับผม อือหือ ผมบอกแล้ว ดวงโคตรดีเลย ได้มาห้าตัวแรกครับผม ก็ไอดีหลัก เป็นไปได้ไง ตอนนี้ผมกำลังอึ้งอยู่เลยครับผม ก็ห้าตัวแรก ปกติผมไม่ได้ ไม่เคยได้เลย ต้นเดือน แล้วผมก็ยกเลิก เอ้ย กดไปเลยหนึ่งครั้ง ได้ตัวเด็กประถมมา โอเค ว่าไง ซูมต่อไหม ยกเลิกหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง สี่ครั้ง ห้าครั้ง เฮ้ย กดครั้งที่ห้านะ แล้วก็กดไปครับผม จะได้หรือเปล่า ได้หรือเปล่า โอ้โห ไม่ข้ามด้วย ตานี้ ผมน่าจะลุ้นก่อนนะ ตอนนี้น่าลุ้นก่อน หลังๆน่าจะกด โอเค ได้โรบินฮูดมา กดต่อ โอเค ได้เอ็ดเวิร์ด แล้วออกมาหน้าตู้แล้วกดหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง สี่ครั้ง กดครั้งที่สี่นะ โอเคเอ้ย ยางามิฮิคาริครับผมก็ได้ตัวหลุดของตู้มาแต่ก็ดีนะสามารถเก็บสะสมได้โอเคเราก็ไปสุ่มตู้หลักกันก่อนซึ่งอยากได้ก็คือไทจินั่นเองก็ไปดูกันว่าผมจะได้หรือเปล่าโอเคห้าตัวไปปั๊บได้กล่องไม้โคนี่โอเคไปสุ่มกันต่อยกเลิกไหมปั๊บผมนับไม่ทันละโอเคกดไปปุ๊บโอ้หมุนนักข่าวครับผมก็สุ่มกันต่อยกเลิกหนึ่งครั้งแล้วกดไปปุ๊บได้ผู้ฝึกทหารบาวโอเคกดต่อยกเลิกไปกดปุ๊บแวมไพร์แวมไพร์ตัวแจกก็ได้แล้วนะ demon แวมไพร์โอเคกดต่อครับผมตอนนี้ผมกดไปตอนนี้เหลือสามสิบห้าตัวแล้วกดไปห้าตัวเฮ้ยยามาโตะมาครับผมผมได้ยามาโตะมาสองตัวโอ้โหคุ้มจัดแล้วเราก็กดไปอีกห้าตัวครับผมโอเคโอ้โหได้โคนี่คีย์บอร์ดครับผมแล้วก็สุ่มต่อไปสุ่มอีกยกเลิกยกเลิกกดอีกปุ๊บเลือดร้อนบาวโอเคกดต่อไปกดต่อไปยกเลิกยกเลิกจะได้หรือเปล่าไทจิขอไทจิตอนนี้ผมก็พูดไทจิไทจินะเพราะว่าเหลือไม่กี่ตัวสุดท้ายแล้วขอไทจิได้ไหมกดไปโอ้อืมตัวอะไรครับเนี่ยโอเคเรากดเหลือสิบตัวสุดท้ายไม่รู้จะได้หรือเปล่าโอเคครับผมไทจิเท่านั้นแล้วเราก็ไปดูให้ยามาโตะกับไทจิไทจิจงมาโอเคหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งสี่ครั้งห้าครั้งหกครั้งครั้งที่แปดหรือเปล่าแปดหรือเจ็ดโอเคมันไวจนผมนับไม่ทันนั่นเองถ้ามีเสียงพากย์ผมก็พูดโอ้โหผมพูดไปซะเยอะเลยนั่นแหละโอเคแมวกวักปิดท้ายครับผมก็ตอนนี้ผมก็ลังเลนะครับมีอยู่เก้าร้อยรูบี้แล้วก็จะเปิดตัวหรือตัวตู้รองหรือว่าจะเปิดอันนี้ดีหรือว่าจะเปิดกบตอนนี้แล้วผมก็มาหน้าหลักมาเช็คในกล่องของขวัญนะครับผมแล้วก็ไปดูตัวละครใส่ยามาโตะก่อนละกันยามาโตะมาซะแล้วผมก็คิดว่าเอาตัวไหนออกดีแล้วผมก็เอามิกุครับผมตอนนี้คิดอยู่ว่ามิกุเฮ้ยนี่ไงยามาโตะสองตัวครับผมแล้วผมก็เอามิกุลงนะเดี๋ยวแล้วก็ดูฮิวาริดู skill ฮิคารินะ ของยามาโตะ แล้วผมก็บอกว่า อี พี คลิปต่อไปผมก็จะทำ รีวิวยามาโตะครับผม ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า อ่ะ ตอนนี้หาตัวไหนลงดี ตัวไหนลง เลือกไม่ถูกครับผม ตอนนี้ผมคิดอยู่ แล้วก็ออกไปหนึ่งที แล้วก็กลับเข้ามา สุ่มตู้ครับผม ว่าไง ตอนนี้ผมน่าจะหากบหรือเปล่า หากบ หากบ นี่ไงสุ่มกบจริงด้วย ใช่ป่ะ โอเค ตัดสินใจอยู่นานว่าว่าจะสุ่มตู้ หาไทจิหรือว่าสุ่มกบ ผมก็ตัดสินใจสุ่มกบเพื่อจะหาเก้าดาว โอเคครับผม ไป รอชม คิดว่าผมได้ไหมครับคุณผู้ชม โอเค เดี๋ยวผมสุ่มไป ปุ๊บ โอ้โห อันตา ไฮเปอร์ ซูเปอร์ลีโอนาร์ด ไม่ใช่เก้าดาวด้วย โอ้โห เจ็บหนักเลย แต่ตอนนี้ผมก็ ทำไมมันเกลืออย่างนี้ ผมได้มาสามสี่เลยนะ แล้วผมก็จะไปสุ่มตู้ไทจิ ตอนนี้ผมคิดลังเล ว่าถ้าผมได้มาผมได้ตัวแท้งธาตุไฟ แล้วมีหยุดเวลา โอเค จะได้หรือเปล่า กดไป กด กด ยกเลิก ไปครับผม สามร้อยรูบี้ มา ขอหน่อย ขอหน่อยเร็ว จี เอ็ม ครับ ขอหน่อย โอ้โห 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 ตัวอะไรเนี่ย กดต่อไป กด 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 ไทจีหายไปไหน โอเคครับผม แล้วผมก็ตัดสินใจซุ่มกบต่อไปนะ เพื่อมีโอกาสได้เก้าดาวนั่นเองก็ มาดูกันว่า สี่ร้อย เพชรผมจะได้หรือเปล่า กบเก้าดาวขอหน่อย เร็ว เร็ว ยกเลิกไป ยกเลิก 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 ซูมหน่อย มาหน่อย มาหน่อย เก้าดาว ซูมไปครับผม ปุ๊บ โอ้โห ได้อันต้าอีก และตอนนี้ผมก็กดไปอีกที ได้อันไฮเปอร์มา แล้วกดอีกทีได้ โอ้โห ได้ธรรมดา ผมได้ครบสามสี่เลย ซึ่งผมต้องการเก้าดาวแค่ตัวเดียว ก็ดูเอาหน้าเกม โอ้โห แล้วผมก็ตัดสินใจซุม สองร้อย รูบี้สุดท้าย ตอนแรกว่าจะเก็บไว้ซุม ไทจีนะ โอเค ตอนนี้ก็ไปดูเรทว่ามีโอกาสออก กี่เปอร์เซ็นต์ โอ้โห กบเก้าดาวออกยากจริงๆครับผมบอกเลย มันต้องรอตอนตอนเพิ่มเรทหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะ ตอนนี้ผมซูมไป เก้าดาวไม่ออก มาดูว่า สองร้อย สุดท้ายผมจะได้หรือเปล่า มาลุ้นหน่อย ลุ้น วูบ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  ปั๊บ hyper ครับผม ultra และก็ ultra นี่ไง คุ้มไหมเนี่ย โอเค แล้วผมก็กดออก มาหน้าทีมแล้วผมก็จะใส่ยามาโตะมาไว้โชว์นั่นเองครับผม โอเคตัวนี้ หาก่อน อ๋อเช็คกบครับผม เช็คกบ ตอนนี้ผมมีกบอยู่สี่สิบตัวนั่นเอง พูดจน โอ้โห ลิ้นพันเลยเนี่ย โอเค กบสี่สิบตัวนะครับ บอกเลยปั้นได้หนึ่งตัว ถ้าเราได้ไทจิผมก็มีโอกาสได้ปั้นสองตัวนะ เพราะว่ามีความสามารถ อันนั้น อันนั้นอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรวะ ความสามารถหยุดเวลาครับผม ผมจะปั้นสองตัว แล้วก็เก็บตัวซูมไว้นะ ตอนนี้ผมก็ไปซูมกบ มาดูกันว่าผมจะได้อันต้าหรือเปล่า ยกเลิกนานซะด้วย กดไปครับผม โอ้โหเจ็ดดาว อันต้า เจ็ดดาว เจ็ดดาว แปดดาว แปดดาว โอเค ได้อันต้าหนึ่งตัว ก็ยังดี โอเคครับผมก็ ไปดูกิลหน่อย ไม่ใช่กิล แต่เป็นห้องทดลอง ไปดูห้อง อ๋อ อันนี้ผม ไปที่หลอมนะ ซึ่งมันไม่มีเก้าดาว ถ้าผมอยากให้มีมาก ถ้ามีผมจะย่อยกบ ไอ้พวกแปดดาวเยอะๆเนี่ย มัน มันย่อยไปเป็นแต้มกบได้นะ ก็ เรามาใส่ที่ยามาโตะแล้วผมสามารถปั้นได้เลย แล้วผมก็บอกเอาไว้ว่า เอาไว้คลิปหน้า นั่นเองครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมารีวิวยามาโตะให้ดูครับผม เพราะว่า ไอ ดี หลักผมได้แล้ว ผมก็มีกบ สี่สิบ ตัว ปั้นได้สบาย บอกเลย ครับผม เดี๋ยวรอดูเลยนะ ส่วน คลิปอื่น คลิปคนอื่นน่าจะสุ่มได้ แล้วพวกเขาน่าจะลงกันละ เดี๋ยวช่องผมค่อยลงทีหลังละกัน ซึ่ง ไอ ดี หลักเพิ่งซูมได้นั่นเอง โอเคครับผม เดี๋ยวหาที่ใส่ก่อน ซึ่งผมก็จะเอามิกูลงนะ นี่ไง บอกแล้ว ใส่เข้าไปปุ๊บ เสร็จสับ สลับตรงกลาง ให้อยู่ตรงกลางนะ จะได้เห็นชัด อันนี้ไม่ได้ตรงกลางละ อยู่ตรงที่เอลินนะ เอลินคือด้านบน ด้านหน้าสุดเลย จะอยู่ตรงแถวกลางนะ นี่ไงสลับมาละ แล้วก็ ก่อนที่ผมจะปิดคลิป ผมก็ ตัดสินใจเอา อะไรวะ อ่า เอมิเลียลงนะ แล้วก็ใส่ฮิคารินั่นเองครับผม นี่ไง โอเคครับผมก็น่าจะประมาณนี้นะ ผมสุ่มได้สองตัว บอกเลยยามาโตะสองตัวโคตรคุ้ม ผมโคตรดีใจบอกเลย แล้วก็ผมยังมีโอกาสเก็บสเต็ปวิ่งกลางเดือน สุ่มได้มีโอกาสสุ่มได้ไทจินั่นเอง ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วย โอเคครับผม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และเราไปเจอกันคลิปหน้าครับผม เจอกันครับผม